น่าจะเป็นเพลง อ้าวลืมชื่อ เพลงตัวเองเพลงอะไรวะเกมนี้เราสบาย เดี๋ยวผิดเลยข้อหน้า เดี๋ยวข้อหน้าผิดเลย
มีเป็นรายเรื่องซะส่วนใหญ่ครับ
ต้องมีทุกเพลง
เป็นคำใบ้ที่เหมือนไม่ได้ใบ้
มีทุกเพลงทีมงานตาลอยเลยนะฮะ ก็ช่วยไม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ ยังไม่พร้อมอ่ะ
ยังไม่พร้อมจะตอบหรือว่าอะไร
ตอบมาตอบ ชื่อเพลง สวัสดี Billboard Thailand นะฮะพบกับซินได้ในรายการ Snap Quiz ฮะ
ทำยังไงใจก็รักรักรักเธออยู่ ต่อให้รู้อีกไม่นานฉันต้องเจ็บและปวดใจ บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงไม่ได้ นี่คือตัวฉัน นี่คือตัวฉัน
3ข้ออ้างเวลาไปนัดสายยากเลยอะ
ยาก
เขาไม่เคยไปสายด้วยนี่เป็นไงก็มีบ้างไปสายบ้างอะไรอย่างงี้ฮะบอกว่าใกล้ถึงแล้ว 1
อ่าใกล้ถึงแล้วหนึ่ง
2คือก็บอกไปเลยว่าเหลือกี่นาทีที่เราจะถึงอะไรอย่างงี้แล้วก็รถขัดข้องอะไรอย่างงี้แล้วกัน
อ่า
3สิ่งของหรือเหตุการณ์ที่ทำให้คนเราใจเต้นแรงคนมาสารภาพรักแล้วกัน
อ่า
สองน่าจะโกสนะ
อ่า
โกสสักหนึ่งนะฮะแล้วก็อาจจะทำของมีค่าของเราแบบหายไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วกำลังหาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ออกแนวแบบตกใจแล้วใจเต้นแรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณนั้น3วิธีควบคุมตัวเองเวลาอยู่ในสถานการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดนับ1ถึง10ก่อนอะไรเงี้ยข้อ2อาจจะเหมือนต้องตั้งสติอะไรเงี้ยข้อ3สวดมนต์
อ่า <laughs> ช่วยได้
ละกัน 3งานบ้านที่คนมักจะยืนทำก็น่าจะมีล้างจานกวาดบ้านดูดฝุ่นอะแค่นี้ 3 อัน
อืม อ่า ปกติเป็นคนทำงานบ้านเองอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็จะมีทำในโซนของเราเองอะไรอย่างเงี้ยฮะเหมือนแบบห้องทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆงานบ้านที่ซินชอบทำก็คือล้างจานนะ
จริงเหรอ
รู้สึกว่าทำแล้วแบบมีสมาธิดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาล้างไปด้วยก็คิดอะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
3คำตอบที่คุณจะทำเมื่อเป้ากางเกงแตกเป้ากางเกงแตกก็คงต้องเข้าห้องน้ำไปเลยอะ
เออ
แล้วก็แบบโทรหาแบบใครๆสักคนเอากางเกงใหม่มาให้อะไรอย่างเงี้ย2นะฮะก็ไปซื้อตามร้าน
เปลี่ยนกางเกงเลย
สมมุติอยู่ในห้างก็อาจจะแบบก็วิ่งเข้าไปเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต
โอ้โห โหดมาก
เข้าเข็ม
<laughs> น่าจะแบบขำแล้ววิ่งเข้าข้างหลังไปเลยมันไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะฮะ
โอเค
ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไงต่อ3สิ่งที่คนเรามักจะมีอาการแพ้เราน่าจะแพ้ให้กับคนที่เราชอบไหม
อ่า
อะไรแบบนั้นถ้าเป็นตัวซินมีความรู้สึกว่าน่าจะแพ้เป็นคนแพ้เกสรดอกไม้นะ ใช่แต่อันนี้ยังไม่ได้ไปตรวจนะฮะแต่ว่าเวลาแบบเหมือนไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นที่เป็นฤดูที่ลมแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออมักจะแบบน้ำมูกไหลล่าสุดซินมีไปตรวจที่เขาเรียกว่าภูมิแพ้อาหารแฝงใช่ซึ่งมันจะแบบไม่เหมือนกับภูมิแพ้อาหาร
ค่ะ
ภูมิแพ้อาหารแฝงนี่ก็คือเหมือนแบบเรายังกิน สิ่งนั้นได้อยู่แต่ว่ามันจะแบบทำให้เราแบบท้องอืด
อ๋อ
หรือไม่สบายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย3คำพูดของคนเป็นแฟนคลับที่มักจะพูดกับศิลปินเมื่อได้เจอกันตัวเป็นๆขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปก่อนอย่างแรก
หนึ่งแน่
อันที่2อาจจะเป็นแบบแนวแบบเอ๊ะพี่ใช่คนที่ร้องเพลงนี้เพลงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้อย่างที่3ถ้าเอาแบบคลาสสิกเลยก็คือสมมติถ่ายรูปไปแล้วก็จะบอกว่าขออีกรอบได้ไหมคะ
ๆ
<laughs> ซึ่งเป็นคำที่ศิลปินส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากได้ยินเท่าไหร่ฮะแต่ว่าก็ให้ถ่ายได้ยินดีเสมอ
อ่าโอเค
เพลงแรก
เพลงแรกใช่ไหมฮะ อันนี้น่าจะเป็นทะเลเท่าที่เห็นสีสันอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบมีเป็นโขดหินอะไรอย่างนี้ฮะเพลงนี้ถือว่าไม่ยากเพราะว่าเป็นเพลงที่เรากำกับมิวสิกวิดีโอเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง <laughs> รู้แน่นอนจำได้ฮะก็คือชื่อเพลงว่ารักเธออยู่แล้วใช่ไหม
คนทำมั่นใจ
<laughs> ใช่ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่รักเธอคิดว่ารักเธออยู่แล้วฮะ
ถูกครับ
ถูกต้องโอเค โอ้ โอเคเพลงนี้น่าจะเป็น โบเก้โบเก้แบบของหยดน้ำน้ำฝนอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่จริงๆเราก็มีเพลงที่แบบ ถ่ายแล้วเป็นฝนฝนหลายเพลงเหมือนกันนะ เริ่มแล้วเริ่มไม่แน่ใจ <laughs> แต่ดูจาก mood and tone แล้วอันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนแบบตอนกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะน่าจะเป็นเพลง อ้าวลืมชื่อ เพลงตัวเองเพลงอะไรวะ นึกออกแล้วกลับมาได้นะ กลับมาได้นะใช่ก็จะเป็น feel เหมือนนั่งอยู่ในรถแล้วก็แบบ ฝนตกอะไรอย่างงี้ รอลุ้น
ท้อเลยอ่ะทีมงานร้องไห้แล้วทำโจทย์มา
รอลุ้น รอลุ้นฮะ
ตอบเราไวมาก
ถูกครับ
โอเค อุ้ยเกมนี้เราสบาย เออเดี๋ยวผิดเลยข้อหน้า <laughs> เดี๋ยวข้อหน้าผิดเลย โอ้โห เฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากจริง ดูไม่ออกเลยอะว่าเป็นอะไรอะ เหมือนเอแคลร์ <laughs> ไม่น่าทักเลยเมื่อกี้ วิเคราะห์จากภาพที่เห็นไม่ได้แหละจะวิเคราะห์จากแบบโทนสีเอาละกันเนาะโทนสีของ MV ที่เป็นสีประมาณนี้ก็จะมีอยู่แบบเท่าที่จำได้แบบประมาณ 3-4 เพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไปช่วยพี่จินหน่อยค่ะ
ใบว่ามาถูกทางครับ
มาถูกทางโอเค ทายเลยละกันทายเลยทายเลยวัดดวงวัดดวงไปเลยอยู่นานๆได้ไหมใช่ไหมฮะ
ลุ้นลุ้น พี่ซินลุ้นมาก
ผิดแน่เลย
ยังไม่ใช่ครับ
ขอทายเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเดียวๆกับสองเพลงก่อนหน้าแล้วกันคือ ฉันจะทำเพื่อเธออะเพราะว่าโทนสีแบบน่าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ warm tone ใกล้เคียงกันอะไรอย่างงี้ <laughs> ถูกไหม
ยังไม่ใช่ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เอาแล้ว
พี่เขาดีใจแล้วนะคะ
<laughs> เฮ้ย
ใบว่าเป็นเบเกอรี่เหมือนกันครับแต่ยังไม่ใช่เอแคร์
อุ้ยตอนแรกเบเกอรี่อยู่ใน
ไม่แต่เรา
MV
จำไม่ได้เลยว่าเพลงเรามีแบบมีของกินด้วยเหรอ เป็นของกินมันยากยากตรงที่เป็นของกินเนี่ยแหละเพราะจำไม่ได้เลยว่าแบบมีเพลงที่แบบเป็นของกินด้วยเหรอยากอะมียอมแพ้ไหมฮะ หรือว่าทายไปก่อนทายไปก่อน
ไม่เออ
มีเป็นรายเรื่องซะส่วนใหญ่ครับ
ต้องมีทุกเพลง
<laughs> เป็นคำใบ้ที่แบบไม่ได้ใบ้
มีทุกเพลง
ไม่ได้ช่วยอะไร
เหมือนไม่ได้ว่า ยอม
ยอม
แพ้
ยอมแพ้แล้วจ้า
ยอม
ยอมแพ้
ยอม
เขานึกไม่ออกแล้วไม่รู้จะตอบอะไร
นึกไม่ออกแล้ว
ไม่ออก
เฉล
เฉลยครับ
ย
เกือบจะทายแล้วเมื่อกี้แต่แบบว่า คิดว่าไม่ใช่เพราะว่าโทนสีเพลงนี้มันเหมือนแบบมันจะมีความหม่นหม่นลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหอันนี้ก็ยากนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์ที่แบบติดอยู่บน prop ของประกอบฉากอะไรสักอย่างหนึ่งทีมงานตาลอยเลยนะ ก็ช่วยไม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันอันนี้ ยากอ่ะอันเนี้ยแบบ
ทีมงานช่วยดูให้
ยาก ยากมากอ่ะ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 ทายว่า Color สิเหมือนเดิม <laughs> นึกไม่ออกแล้ว
ยังไม่ใช่ ใบ้ว่าถ่ายสะพานลอยครับ อ่า
ยังไม่พร้อมอ่ะ
ยังไม่พร้อมจะตอบหรือว่าอะไร
ตอบครับตอบ ชื่อเพลงยังไม่พร้อม
ถูกคร
เยั
บ
้ทำไมยังไม่พร้อมถึงแวบขึ้นมาในหู
เพราะมันเหลือเพลงนี้เพลงเดียวแล้วฮะ คือรู้แล้วแหละว่าเพลงอะไรแต่ว่าไม่รู้ว่าเวอร์ชันไหน <laughs> อ่ะสุขสันต์วันลาแล้วกันฮะ
มั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจก็ถูกครับ
ขอให้เธอ นั้นจะได้เจอ สิ่งที่เธอนั้นเฝ้า ตามหา
อันนี้คือมีหลายเพลงมาฮะ
นี่มีสองเพลงครับ
อ๋อโอ้ยง่ายเลยถ้างั้นรู้เลยอ่าอะไรนะเดี๋ยวนะ
เพลงเยอะ
อยู่ อยู่นานๆได้ไหม กับเพลงฟัง
เออ
อ่า ชัวร์อันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์
ถูกครับ
อืมสองเพลงนี้ฟังเป็นพันพันรอบฮะ
อยู่นานๆได้ไหม นานๆจะเจอกันสักที ให้ฉันได้มีวันที่ ดีอย่างความรักที่สั่งให้ฉันมีเธอให้ฉันมีแค่เพียงแต่เธอเท่านั้น
อันนี้น่าจะเป็นแบบ slow ป่ะใช่ไหมฮะ
สโลว์ครับ
ก็คุ้นๆนะ เดาแล้วกันเดาฉันเป็นใครสำหรับเธอ ใช่ไหม อ้าว
ฟังอีกรอบไหมคะ
ได้ค่อยๆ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 โอเค Goodbye
อืม
ใช่ไหม
เฉลยครับ
อ่ะ โอเค
ถูกครับ
โอเค <laughs>
ไปถึงเธอ Goodbye goodbye my love ฉันจะจำเธออย่างนี้
เพลงนี้ก็คุ้นฮะ อ่า เบาๆ
โอ
อ่าไม่ลังเลไม่ลังเลไม่ลังเล
้ นี่ ถูกครับ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น เคยรักกันเบาๆ
ยากเหมือนกันนะ เป็นสตริงเข้ามาแล้วก็มีกีตาร์ ดีดปรึงดึง ฉันจะทำเพื่อเธอ ใช่ไหม
ถูกครับ
โอเค ฮ่า
ฉันจะอยู่ตรงนั้น หากเธอต้องการ กอดเธอไว้ในวันที่เธอไม่เหลือใคร
ฝากเพลงใหม่ของซินด้วยนะ ก็ออกแล้วเรียบร้อยนะฮะกับบ้านหลังใหม่ Love Is Entertainment นะฮะ ก็ชื่อเพลงว่าแปลก ปล่อย Visualizer วิดีโอแล้วเรียบร้อยนะ ก็ลองเข้าไปดูกันเพลงนี้พิเศษตรงที่ซินไปชวนคุณโดมจารุวัฒน์มา featuring ด้วยนะฮะ ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะฮะInstagram แล้วก็ Channel YouTube ของซินนะ SINOFFICIAL นะฮะ แล้วก็ตอนนี้มี TikTok แล้ว Facebook สามารถลิงก์จาก IG ซินเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็ ฝากด้วยฮะ